ตายยากอะ
เยเคมาจาริต้านี่ด้วยวะมาจาริต้าจังหวัดด้วยวะ เยเค ความแม่นที่ไปยิงไม่โดน เอลโซมึง3 นัดแล้วนะที่ยิงไม่โดนเนี่ยไอ้เหี้ย แล้วเดินแถวตรงนั้นไอ้เหี้ยเดี๋ยว ตายห่ามึง กูเนี่ยตายห่าเนี่ย เอา
ปืนมันนาทีเดียว ใครจะตายยังวะ
มีลิกเตอร์กับไฮยาเตะ2 ตัวไกลตายแต่ก็เลือดประมาณไม่น้อยอ่ะมันก็เลือดเยอะอยู่เอลซูมึงทำส้นตีนอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยกูไม่มาเล่นมึงนะถ้ามึงตายห่าอีกตัวเนี่ย
เดิน
กูว่ากันมึงไม่ไหวหรอกนะถ้ามึงเล่นโง่ขนาดเนี้ยไอ้บาส อ้าวไอ้บาสที่อะไรบาทอสอ้าว
ดุย
ไปไหนก็ไปมึงไปอยู่เลนคนเดียวเลยไปมึงทรยศละ กูทรยศมึงมั่งไปอยู่เลนอื่นไป
ปัญหาก็จะหมดอะไรเหี้ยเอ้ยเอลสูนะ
Oh no!
ชั่วชิบหาย เอาเลิกเล่นเลย
ไอ้เหี้ยเล่นบอล เล่นบอลเล่นบอล
เอาเป็นไรเอลสุเอาเอลสุทำไมทำป้อมแตกอะฮะ ออกเกมเลยงอนเลยไม่เล่นด้วยเลยไม่เป็นไรกู report ได้
อะไรวะ
เลิกเล่นเลยเจดูดิมันเลิกเล่นแล้วมันงอนกูไปแล้ว
มาตั้งวีรกรรมรักบูไปแล้วก็ออกเนี้ย
<laughs> สร้างวีรกรรมแล้วออกอ่ะเอ้ย มันคุณนายบิดจริงนะไอ้สัตว์ โหวาร์ปได้ไม่เกรงใจ ฮีแตดอะไรเลยไอ้เหี้ย สลับมันออกเกมไปเร็วโอ้ย มึงนี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย <laughs> มันเห็นแชทมันเห็นแชทมันอ่านแชท ไอ้เย็ดเคมีการบล็อกว่ะบล็อกใครวะบล็อกกูทำไมเนี่ย
แม่งเหี้ยอะไรจะซื้อ
บล็อกกูทำไมวะฮะ มึงมาด้วยกันเหรอฮะ เหมือนจะมาด้วยกันมันมีการเปิดไมค์ด้วยเฮียมีการเปิดไมค์
ไอ้เหี้ยเราเรียกว่าของไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเราเรียกว่าของคนเหี้ยกูบอกแค่นั้นแหละ
อ้าวแล้วกูไม่ตีอ่ะอ๋อเน็ตอ๋อเน็ต AS อีก ไม่ได้มาเล่น offlane
มึงข้าวจัง
ถ้ากูเล่น offlane นะกูเล่นไปแล้วเนี่ยกูไม่กดหรอกแทงเทิงอ่ะ
โซโล่ได้ เขาไม่เห็นนะไอ้ควาย
อะไรวะ ทำไมวะ กูก็ไม่ได้ขอให้มึงเข้ามาซะหน่อย ทำไมมึงจะต้องมาเดือดร้อนแทนกูด้วยมาจ้าฮะ เดือดร้อนแทนกูทำไม ขอเพิ่มเสียงมึงหน่อยดิเฮียเสียงของผู้ใหญ่ที่กำลังโต เข้าสู่วัยทำงานดูเอลสุนุ่นนี่เฮียมึงไม่ว่าเอลสุมึงอะฮะมึงเข้าไปทำไมเอลสุอย่างเงี้ย มึงว่ากูทำไมสัตว์ ไม่ต้องแตกตื่นไปเจ๊
อุ้ยมันไม่ตาย
ไอ้เหี้ยและคีล่าแม่งเดินอยู่ตรงนั้นแล้วกูกำลัง
อุ้ย โอ้เกาะกันเวท
จะวาร์ปเข้า
โอ้โหเกาะกันเวทมันมาพอดีแน่เลยอ่ะเออตอนแรกไม่มีมันเพิ่งซื้อแบบมาพอดีเลย
พุ่มวาร์ป มันมีระเบิดตัวตายครับนะ
มันบ่นอะไรของมันวะ
โคตรแกง
เอ้า
ตาย โอ้
เอาดิเอามึงไม่เอาล่ะโอ้
ทุกที่ที่ฉันไปฉันมักจะมีศัตรูอยู่เสมอ
มึงไม่เอาดูกูเอาเลยนะเหี้ย เอา
อ้าววิลาเพื่อนรักก็เจอไอ้แก้วเลย มาทุกเกมมันนั่นนะ
<laughs> มึงเล่นมาจ้าเพราะอะไรวะเนี่ยฮะไอ้เหี้ยเพราะมึงเห็นดอยเซอร์ลงคลิปปุ๊บว่ามันโดน buff ใช่ไหมมึงเลยเล่นโดยที่มึงไม่รู้ว่ามัน buff ใน patch หน้าใช่ไหม มึงเลยมาเล่นเนี่ย
บ้านไม่ใช่เพื่อน ใช่
ดูดี
เออ
โอ้
เอา
อุ้ย
อุ้ย
ไม่ใช่
น่าตกใจขนาดนั้นเชีย เอาแล้วไม่ตายห่ากันหมดวะนะ
ดูดเลือดอยู่
เจดันเลนกลางเลย อ้าว
ไว้ เอาอีกมาจ้าอีสัตว์
เอาไอ้เชี่ยเสือกแข็งอีก
รอคอมโบมัน
คีล่าไอ้เหี้ย
เอากูดาวมาแล้วก็ไปคอมโบมัน
มึงคุยกับใครวะ เอาแล้วจะบวกกันทำไมล่ะนานาโอ้โห
ดูดเลือดเร็วดูดเลือด
ไอ้เหี้ยแล้วกูเปลี่ยนเน็ตเยอะ
ยังไงบอกตรงนู้นวะ
เอาแล้วกูเอาแล้วกูได้คิวเอาวัตเตอร์ฟักเอาจู่ๆเกมก็กลับมาดีเอาแล้วก็เหี้ยเหมือนเดิม
แต่ตายหมด โอ้ยสัตว์
จู่ๆก็บวกกันเฉยเลยเหี้ยมึงบวกไม่รอแทงเลยนะว่ะไอ้สัตว์เดี๋ยวกูจะเปลี่ยน item จาก tank เป็น fighter อะไรไอ้เหี้ยนี่
ไม่มีใครแทงเลย
ปล่อยแม่งเลยเหี้ย เล่นมึงไม่ได้ไง เล่นของเอาไอ้เหี้ยแล้วมึงเสือกเข้าอีกกูถอยมึงเสือกเข้าพอกูเข้าเสือกถอยแล้วมึงก็ไม่ถอยดีๆด้วยนะไอ้เหี้ย เจไม่เอาไข่เหรอเจไม่เอาไข่เหรอเจไม่เอาไข่เหรอ
ใครมันนะ
เพื่อน
เพื่อนเหี้ยอะไร
เอาใครตาย
เดินด้วยกันเลย
ใครดันหรือวะเนี่ยเอ้า
เมื่อกี้เรายังเดินอยู่ด้วยกันแล้วมันก็เดินกลับไปทั้งที่ก็เห็นอยู่ว่าเอาได้
กูดูเนี่ย
เจ็บที่ยังรู้สึก เจ็บที่ยังเสียใจ
อะไร เอาได้
ก็ยังเป็นเร็ว
เมื่อกี้กูดูใครดันอยู่
เฮ้ยมึงอย่าบ่นให้มากดิโค้ดไอสัตว์ เอาได้พ่อมึงไงไอ้เหี้ย3-3-2เนี่ยถามจริงมึงเอาเหรอ
อยู่ได้นานแต่ว่าเพื่อนก็ไม่อยู่ด้วย
โห damage มึงขี้ประติ๋วงั้นใครยังจะเข้ากับมึงที่หมายกูเดินกับวีล่าก็ว่าไปอย่างเหี้ยถ้ากูเดินกับวีล่าเนี่ยว่าไปอย่างไอ้สัตว์กูฆ่าได้อยู่แล้ว 100% แต่มึงอะมาจ้า มึงไม่ดู item ที่มึงออกเลยเนาะ มึงรู้จัก item ไหมเนี่ยฮะมึงรู้จักตัวละครมึงหรือเปล่า
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hero Spotlight วันนี้เรามาพบกับมาจ้าฮีโร่ประเภท Mage skill Shadow Leech เมื่อพลังชีวิตเหลือน้อยมาจ้าจะฟื้นฟูพลังชีวิตตามจำนวนการโจมตีที่เธอได้กระทำพร้อมกับลดความเร็วศัตรู 20% เป็นเวลา 2 วินาที skill Dark Pulse เมื่อใช้ skill มาจ้าจะปล่อยคลื่นพลังออกไปสร้างความเสียหายเวทพร้อมกับลดความเร็วเคลื่อนที่ของศัตรูลง 40%เป็นเวลา 2 วินาที skill Soul Devourer เมื่อใช้ skill มาจ้าจะเรียกอสูรวิญญาณออกมาไล่ล่าศัตรูสร้างความเสียหายเวทแก่ศัตรูที่โดน Ultimate Skill Ghost Walk เมื่อใช้ skill มาจ้าจะแปลงร่างเป็นดวงวิญญาณเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ 30%พร้อมกับไม่ตกเป็นเป้าโจมตีเป็นเวลา 2 วินาที นอกจากนี้เธอจะสร้างความเสียหายแก่ศัตรูรอบๆทุกครั้งที่เข้าและออกจากโหมด Ghost Walk
อ้าวตายเลย <laughs> ตายห่ากันเป็นขี้เลยเจดันป้อมดีกว่าดันป้อมดีกว่า
ไอ้ที่หลัก ไปไปไป
อ้าวที่เหลือมันหายไปไหนหมดเหรอวะดาร์กเหรอ
เพื่อนมันกลับบ้าน
เจกูพร้อม1 2 3เฮ้ยเดี๋ยวลืมเอาอาคีร่าไปแล้ววะ
ไม่เอา
เอาเฮ้ยมันเกิด
พี่กำลังมา
เจถอย
มีก็เกิดอยู่
มีคลิปอยู่มีคลิปอยู่กูมีเกิดกูมีเปิดตา
มีไข่แล้ว
โอ้ยป้อม
สตาร์ทโดนอะ
ไอ้เหี้ยขี่ไม่เข้า ไอ้เหี้ยดูขี่เด็กขี่ไม่เข้า
เนี่ยได้เนี่ยได้นะถ้าเอลสูมันตีบ้านอะ
กูแหละกูคนเดียวเลยบ้านไอ้เหี้ย
เอามึงยังไม่ตายเหรอนึกว่าตายห่าไปแล้ว
มีไข่มีก็เกิด
อ๋อ เดี๋ยวกูจะเลี้ยงมึงเองเจเย็ดเข้ลาวิว
กดมากดกลับว่ะลาเวลกาแล็กซี่
กระเล็กชั่ว
ตัวนี้เพื่อน
ใครก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย เฮ้ยพี่มาลองไปเพื่อน กูมาแล้วเว้ยเฮ้ยโอ้เอ้โอ้ ล้างสถานะสิครับรออะไร โอ้อ้าวไอ้เหี้ยมันกด <laughs> กูล้างกูกดล้างไอ้กดอันติไม่ทันไอ้สัตว์ เฮ้ย I'm coming I'm coming for you โอ้ไอ้สัตว์ชุบไม่ทัน เฮ้ยไม่ให้เข้าไป
ทำไมกลัวอยู่
Coming for you ตายห่าไปได้ไอ้เหี้ย โอ้โหโอ้โหโอ้
ไอ้ทีนี้ไอ้เด็กกระโหลกไอ้เหี้ยตายไอ้เหี้ยกูไปแล้วด้วย ตายหมดตายหมด
ตายห่ามันขี้มาเลยไอ้เหี้ย
เหี้ย ว้าว
โอ้ยมึงนี่ก็ขยันแสนหาบวกจังเล
เฮ้ย
ย
ตัวไอ้เต้ดียังวะ
โอ้ยมีเกิด สวัสดีเพื่อน
พูดอะไร
ลาวิวไอ้เหี้ยลาวิว
เราวิวไอ้สัตว์
วิ่งอ้อมเลยนะไอ้สัตว์เอ้ยโอ้โห
เฮ้ย เราวิวไอ้เด็กกระโหลก ไม่ทำอะไร โอ้ยโอ้ย
โอ้เกือบตายวะ
โอ้โห
เจ๊มึงอย่าไปคนเดียวดิคนอื่นเขาตามไม่ทันกูเนี่ยตามไม่ทัน
ไปทำคนเดียวเมื่อกี้ กูไปได้ชีวิต
กูตามไม่ทันเนี่ย มันเห็นมึงอะนะ กูบอกเลยว่าอย่าไปคนเดียว
กูเฮาด้วยว่ากูทำงานได้กูเฮากูเลือดร้อนไอ้เหี้ย
ไปตีบ้านดีกว่า
กูจะเอาดาร์กให้กูเอาดาร์กนะ
ไปเอาดาร์กก็ได้ไป
ทุกคน
กูเดินเช็คป่าให้อะ
เหี้ยเมื่อกี้มันตีดาร์กอยู่
สวยพี่ชาย สวยเลยฮะพี่ชาย
สวย
มากูพุ่งเข้าไปละมาดิใครจะมาตี
อิมมันไม่มาตัวมันเลยไอ้เหี้ย
ไปมึงปล่อยเลย
ติดดาร์กกูดู
อะไรกูก็มีแต่กูใช้ไม่ได้แค่นั้นเนี่ยกูมีแต่อันเนี้ยเฮ้ยใครป่าเฮียอะไรชุงชิงชุงชิงวะ โดนมาล็อกว่ะ
โอ้โห
โอ้ยเฮียแม่งปลาแรงมาก พอเล่น นี่มันเกิดวะไม่เกิดวะจบแล้วเอาเกิดนี่ว่ะอ้าว
เป่ากลุย กระบวยเป่าแต่ ฮีบอกว่ามันดีแท้ ฮีเป่าแต่